เรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมว่ากันต่อไปสิ เมื่อวานนี้ที่น่าสนใจความเคลื่อนไหวของพรรคประชาชนก็ต้องเริ่มที่คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม
ค่ะ
ก่อนหน้าเคยออกมาบอกว่าได้ตรวจสอบจากเว็บกกต.พบว่ามีแค่2สาขาพรรค
ไม่ครบ 4ภาค
ไม่ครบ จะต้องมีครบทุกภาค ปรากฏว่าล่าสุดกกต.บอกเองไม่ได้อัปเดต
ค่ะ
จริงๆเนี่ยครบไปแล้ว
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าคุณหมอวรงค์ยืนยัน จะตรวจสอบต่อ เจ้าตัวโพสต์คลิปและข้อความโดยสรุปก็คือ หลังจากที่ออกมาตรวจสอบพบข้อมูลเว็บกกต.พรรคถิ่นกาขาวชาววิไล พรรคต้นกำเนิดของ พรรคต้นทางของพรรคประชาชน มีสาขาพรรคไม่ครบ4ภาคมีความเสี่ยงถูกยุบ และปรากฏว่าคนของพรรคประชาชนเอามาตอบโต้คุณหมอ
ว่าผมไม่อัปเดตข้อมูลยืนยันว่าตอนนี้มีสาขาพรรคครบทั้ง4ภาค
รวมทั้ง
เลขากกต.คุณแสวงบุญมีก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า1สัปดาห์ก่อนมีการประชุมจัดตั้งจนครบคุณหมอวรงค์บอกประเด็นที่ต้องตรวจสอบก็คือเราไม่ได้ตรวจสอบตอนปัจจุบันตอนนี้คุณมีครบแต่ย้อนหลังคุณอาจจะมีไม่ครบกกต.ต้องตรวจสอบการมีสาขาย้อนหลังของพรรคนี้ไปจนถึงวันที่กฎหมายพรรคการเมืองมีผลบังคับนั่นก็คือต้องตรวจสอบการมีสาขาครบ4ภาคไปถึงปี 2560 เพราะเลขากกต.ออกมายอมรับเองว่าเพิ่งจะมีการจัดตั้งจนครบ
เพราะอะไรเหรอ คุณหมอรงบอกเลย พรรคการเมืองต้องปฏิบัติตามกฎหมายต้องเป๊ะเพื่อความโปร่งใสเพราะฉะนั้นจะไปยื่นกับกกต.พรุ่งนี้ ให้ตรวจสอบฐานข้อมูลพรรคการเมืองย้อนหลังเลยทีเดียว
ผมที่ต้องการสื่อสารไม่ใช่มีไม่ครบในปัจจุบันนี้ วันนี้เขามีครบไม่เป็นไรแต่อดีตที่ผ่านมาในช่วงที่เป็นพรรคถิ่นกาขาว ตั้งแต่กฎหมายพรรคการเมืองฉบับนี้คือ 2560 จัดตั้งขึ้นมา มีครบหรือไม่ ดังนั้นเราจะต้องไปยื่นต่อกกต.ซึ่งเป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองให้ตรวจสอบฐานข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี 67 66 65 64 63 62 61 หรือแม้แต่ 60 ว่าพรรคถิ่นกาขาว มีสาขาครบ4ภาคต่อเนื่องหรือไม่ มีช่วงใดที่ขาดไป และถ้าขาดไปถึง1ปีเท่ากับว่าพรรคถิ่นกาขาวต้องสิ้นสภาพและพรรคการเมืองที่ไปเซ้งเข้ามาต่อยอด จะเป็นอย่างไร นี่ คือกระบวนการตรวจสอบของพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นการตรวจสอบสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมา ที่กกต.ควรจะเข้าไปสู่ระบบฐานข้อมูลและชี้แจงประชาชนให้ประชาชนได้เข้าใจ ว่าแต่ละปีแต่ละปีเป็นยังไงบ้างและทำไมที่รายงานมามีแค่2สาขาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ขณะที่คุณณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนกรรมการบริหารพรรค1 ใน 5 คนเมื่อวานนี้ก็เน้นย้ำว่า มีการตรวจสอบมาก่อนหน้านี้เรียบร้อยว่าพรรค ถิ่นกาขาวชาววิไล
มีสาขาพรรคต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่ปี 2560 ค่ะ
ไม่มีอะไรต้องกังวล แล้วตั้งคำถามว่ากรณีนี้ไม่รู้เจตนาหมอวรงค์เดชกิจวิกรมแต่คิดว่าในความเป็นจริงในภาพใหญ่ ความเป็นพรรคการเมืองไม่ควรจะมาตรวจสอบให้เกิดการยุบพรรค พรรคการเมืองสนับสนุนการยุบพรรคหรืออย่างไร
ค่ะ
ขณะที่แรงหน่อยก็จะเป็นคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสิน้องไบรท์
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนบอกมั่นใจเรื่องนี้ไม่เป็นปัญหาแต่เรื่องนี้จะทำให้ประชาชนเห็นปัญหา
เห็นว่ามีกลุ่มคนที่วันๆไม่ทำอะไรเอาแต่จะคอยจับผิดทำหน้าที่เป็นนักร้องทำร้ายหัวใจประชาชน
ที่ประชาชนสังเกตและก็รู้สึกว่ามันมีกลุ่มบุคคล ที่วันๆไม่ทำอะไรแทนที่จะตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนแข่งขันกันกับพวกเราไม่ทำอะไรครับคอยจับผิดเล็กๆน้อยๆเพื่อทำร้ายหัวใจประชาชน ไอ้คนเหล่านี้มันมีอยู่ในสังคมจริงๆผมยืนยันครับว่าในนามของพรรคประชาชน เราไม่ได้ใส่ใจอะไรแบบนี้เลยอยากร้องเชิญ อยากจะร้องเพลงปามี่ด้วยอยากจะร้องดังๆร้องไป
นี่ท่านผู้ชม